ฟ้าผมปัดออกไปได้ครับ เป็นเตะมุมของทางทริปเปิลเอ็นครับ โดยเควินเดอบรอย เดอบรอยเปิดมาโมง โอ้โห นะครับผมมิลินนะครับ แชมป์ภาคกลางครับผมทริปเปิลเอ็นออกนำจารย์เมฆไปแล้วครับผมหนึ่งต่อศูนย์ โอ้โหทริปเปิลเอ็นเก็บได้ครับผมในห้านาทีสุดท้าย เดอบรอยมาโอไวรันเข้ากลางมาจังหวะนี้ครับ ซี อาร์ เซเว่น ของทางทริปเปิลเอ็นแหมก็ไปติดเกมรับของทางจารย์เมฆและนาทีสุดท้ายทันไหมครับผมทันไหม แล้วก็กรรมการเป่าจบเกมครับผมเป็นทางทริปเปิลเอ็นครับเอาชนะจารย์เมฆไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมโอ้โห
แม่ครับผมให้คุณมอบให้กับผู้ชนะครับ
นี่ครับ ได้ลูกฟุตบอลยูโรไปอีกหนึ่งลูกครับสำหรับทางทริปเปิลเอ็น
เรียบร้อยนะฮะโบนัสเกมก็เป็น
อืม
Triple N ที่เฉือนอาจารย์เมฆไปได้หนึ่งต่อศูนย์นะฮะก็ถือว่าเป็นความมั่นใจ
ครับ
ก่อนที่ไปชิงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ Central World นะฮะอ่ะก็วันนี้ถือว่าเป็นภาคสุดท้ายกรุงเทพมหานคร ไปลุ้นในแมตช์ final ใครจะเป็นผู้ชนะไปดูบอลที่เยอรมันกันนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะเจอกันใหม่ที่ Central World วันที่ ยี่สิบเก้า นะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ